โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Holyz นะครับ ก็ มี monster มาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งตัวนะครับ เป็น monster ตัวที่ ผมเลือกมาจาก summon คัดสรรนั่นเองนะ ก็คือตัดสินใจเลือกมานะครับ แล้วก็คิดว่ามันคุ้มค่านะก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือสาวน้อยเวทมนต์ธาตุน้ำนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้วทำไมผมถึงเลือกมานะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ นี่ฮะ Anavel นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill กันก่อนนะครับ อ่ะอันนี้ตีธรรมดานะครับ Basic Attack ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อัพเต็มก็จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค นะครับ อ่า skill ต่อไปนะครับ Girl Player นะครับ เนี่ยแค่ skill นี้ก็คือ เป็นการ ล้าง debuff หนึ่ง debuff นะ ก็คือ ผมจำได้ว่าตอน closed beta ไอ้ skill เนี่ยมันล้างได้แค่เฉพาะห้าม heal นะครับ แต่ว่าพอมาเป็น Open Beta เนี่ยมันปรับมาใหม่นะว่าให้ล้างอะไรก็ได้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ heal เลือดเท่ากับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ skill นี้เนี่ยยิ่งเลือดเยอะยิ่ง heal แรงนะเนี่ยพออัพ skill เต็มใช่ไหมจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ heal ค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ล้าง debuff หนึ่ง debuff ได้ด้วยนะครับ ก็ skill นี้ก็ค่อนข้างดีนะ มีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ skill ที่สามนะครับ Water Guardian Angel นะครับ เป็นการอันนี้เป็น skill เกราะแตกหมู่นะ เป็นเป็นการโจมตีสามครั้ง แล้วก็มีแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะเกราะแตกนะครับ เป็นเป็น skill แบบ เป็นวงกลมๆอ่ะ แล้วก็ ถ้าอัพเต็มใช่ไหมเนี่ยมันก็จะกลายเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ skill นี้เนี่ยก็ยังคิดค่า เอช พี ของตนเองด้วยนะ เอามาเป็น damage ด้วยนะครับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้น ไอตัว Anavel เนี่ยก็คือ ยิ่งเลือดเยอะ มันก็มันก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะประมาณว่าแบบ ถึกด้วย แล้วก็มี damage ด้วย แล้วก็ support ได้ด้วย แล้วก็ heal ได้ด้วยนะครับ เป็นตัวที่แบบ สารพัดประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ skill เนี่ย Help Me Teddy นะครับ เป็น skill passive นะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ตอน Open Beta นะครับ เมื่อสมาชิกในทีมติด Effect ซี ซี นะครับ ก็คือ ก็จะมีแบบหมีเด้งขึ้นมา แล้วก็ ล้าง ซี ซี ให้นะ ซึ่งการล้าง ซี ซี เนี่ยมันจะล้างตัวเอง กับล้างเป้าหมายนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าอัพเต็ม cooldown จาก ห้า วิ เหลือแค่ สอง วินะ ซึ่งมันเร็วมากอ่ะคือก็คือแบบว่าแป๊บเดียวมันล้างได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งแบบ กลายเป็นว่าตัวมันเองอ่ะกับไอ้เป้าหมายที่มันล้าง ซี ซี ให้อ่ะแทบจะไม่ติด ซี ซี เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็น support ที่ดีมากแล้วก็มี damage นิดหน่อยนะครับ มีประโยชน์มากเลยนะ อ่า แล้วก็สุดท้ายนะครับ Ultimate Water Guardian Angel นะครับ ที่เป็น skill ulti นะก็คือ ก็เป็นเกราะแตกหมู่แหละ แต่ว่า แต่ว่าเป็นเพิ่มจากสามฮิตเป็นห้าฮิตนั่นเองนะครับ อ่า ก็มีทั้งหมดห้า skill นะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ rune กันนะครับ อันนี้ rune ผมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าใส่ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบเน้นถึกแล้วก็มี damage นิดหน่อยนะครับ เนี่ยช่องสองเนี่ยช่องสองเป็น attack นะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้อันนี้ต้องหาให้ดีกว่านี้นะ มันยังเป็น rune ฟ้าอยู่นะครับ ก็พยายามฟาร์มหาอยู่นะฮะ เนี่ย อันนี้ช่องสี่เป็น เอช พี นะครับ อันนี้ก็ต้องหาใหม่นะ แล้วก็อันนี้ช่องหกเป็น เอช พี นะครับ ซึ่งออฟรองเนี่ยก็เน้นไปที่ อันนี้คือ status ทั้งหมดนะครับ ออฟรองเนี่ยเน้นไปที่ เอช พี นะครับ เอา เอช พี ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปที่พวก Attack Defense แล้วก็แม่นยำเอฟเฟกต์แล้วก็พวก แล้วก็พวกต้านทาน แล้วก็หลบหลีกนะครับ ก็คือเน้นประมาณนี้เลยนะ ก็คือแบบเน้นไปเน้นไปทางถึกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปแบบค่อยไปเสริมพวก Attack เสริมพวกแม่นยำเอฟเฟกต์เข้ามานะครับ ก็คือมันก็คือเน้นไปที่ถึกแล้วก็ไปที่ damage เป็นเป็นลำดับต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะกลายเป็น support ที่สามารถทำ damage ได้นิดหน่อยนั่นเองนะครับ แน่นอนว่ามีประโยชน์มากนะ อ่ะ ทีนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill แล้วก็ rune ที่ใช้นะครับ เน้นไปที่แบบผสมผสมนะครับ ก็เก่งแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ถามว่าเอาไปใช้ที่ไหนได้บ้าง ตัวอย่างเลยนะครับ นี่ดัน magic นะครับ ดัน magic เนี่ยมันมีมันจะก่อแตกเราเรื่อยๆใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ายังฆ่าบอสไม่เร็วพออ่ะมันก็เราก็จะโดนแบบเกาะแตกเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าฆ่าไม่ทันก็อาจจะตายได้นะครับอ่าเดี๋ยวเล่นให้ดูรอบหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือ เดี๋ยวผมอันนี้ผมยัง auto ไม่ได้นะชั้นสิบแต่ว่าฟาร์มได้ฟาร์มได้แบบว่ายังไม่ auto นะครับอารีไปเลยรอบหนึ่งนะฮะเนี่ยผมก็ใช้ทีมประมาณเนี้ยในการเล่นนะครับอ่าเดี๋ยวเอา auto ออกก่อนนะอ่าเดี๋ยวเราเราก็จะเลือกได้นะว่าเราจะกด เราจะกดก่อแตกหรือว่ากดล้างนะครับ ก็คอยคำนวณ mana เอานะเนี่ยก่อแตกปุ๊บล้างนี่นะเราก็จะปลอดภัยนะอ่าเนี่ยพอมีจังหวะเราก็กด skill สามก่อแตกมันนะฮะ
Unable to use.
เนี่ยนะ ช่วยได้เยอะครับ การล้างก่อแตกเนี่ยทำให้เราสามารถแบบยืนได้สบายๆนะสำหรับคนที่แบบว่า damage ยังแบบยังไม่แรงพอนะครับ ช่วยได้เยอะนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการใช้นะก็เอาไปใช้แบบไอ้ไอ้ด่านที่แบบว่ามันมี debuff เยอะๆนะก็จะช่วยได้เป็นอย่างมากนะครับ อ่า แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆนะ แน่นอนว่าเป็นหอนะครับ หอนี้ได้ใช้บ่อยแน่นอนนะ เพราะว่าบางด่านอ่ะ มันจะมีแบบชั้นที่แบบว่า debuff เราเยอะๆอะอย่างชั้นนี้ป่ะร้อยเก้าหกป่ะอ่าอย่างอย่างไอ้ชั้นเนี่ย เนี่ยไอ้นี่ก็ล็อกขาได้นะฮะไอ้นี่ก็มี branding มีอ่าไอ้นี่ก็มี branding นะฮะมี stun อะไรอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็ใส่พิษได้ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็เผาเราได้นะครับ อย่างชั้นที่แบบมี debuff เยอะๆอย่างเงี้ยอ่ะลองเอาไปเล่นดูนะ ก็คุมมือเหมือนเดิมนะครับ คุมคุมร่มน้ำเหมือนเดิมนะครับ อ่ามา
Insufficient range.
อ่าเนี่ยเรากดเราเลือกเอานะว่าเราจะกดก่อแตกหรือเราจะกดล้างนะครับ
Insufficient range. Unable to use.
เนี่ยล้างเนี่ยล้างอะไรก็ได้นะฮะมันดีตรงที่ล้างอะไรก็ได้นี่แหละมาเวฟสุดท้ายนะฮะ
Insufficient range. Insufficient range.
น่ะเหลือตัวเดียวแล้วสบายนะอ่าเนี่ยติดเผาก็ล้างได้นะฮะ เนี่ยวิธีการใช้ก็ประมาณนี้เลยนะแบบ ไอ้พวกด่านที่แบบว่า เราต้องล้าง debuff อะไรอย่างเงี้ย ได้ใช้แน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ได้ใช้บ่อยด้วยนะ ก็คือแบบเป็นตัวที่ดีมากเลยนะใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะก็ ก็คือเหมาะที่จะเลือกมาจาก ไอ้ summon คัดสรรได้เลยนะครับอย่าง ไอ ดี ผมเนี่ย ห้าดาวผมก็ทำอยู่สองตัวแล้วมีมีเนี่ยมีเซกเมดกับ Anavel เนี่ย ไอเซกเมดผมก็เอามาจาก เอามาจากไอไอ rate up อ่ะก็ได้มาตอนเปิดสองร้อยใบนะครับส่วน Anavel ก็มาจาก summon คัดสรรนั่นเองนะครับก็เป็นสองก็สองตัวนี้แหละใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผม โอเคก็ ประมาณนี้นะหวังว่า จะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ลองเอาไปปั้นลองเอาไปเล่นดูนะ เราจะติดใจนะใช้ได้ได้ใช้เยอะแน่นอนนะครับการันตีเป็น support ที่มี damage นิดหน่อยนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ